เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าไฟพลังงานแสงอาทิตย์ ที่ใช้ติดตั้งนะครับ มันช่วยได้เยอะ ครับ ตอนนี้ผมเอามาติดตั้งไว้ใต้ถุนบ้านนะครับ อันนี้เป็นแสงสว่าง อุ๊ย นี่ไง เป็นไง เป็นไง ตกใจ อุ๊ย อุ๊ยเลย เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับ ติดแล้วครับ นี่ อุ๊ย เกงใน นี่ครับ นี่นะครับ 69 บาท มีอะไรผ่านปุ๊บ ผ่านเซ็นเซอร์ก็จะติดเลยนะครับ แพม นี่ครับ นี่ อันนี้หนึ่งดวงนะครับ มาไว้ติดตั้งไว้แบบตอนมาตากผ้านะครับ เดี๋ยวพาไปชมอีกดวงครับ อีกดวงติดหน้าบ้าน เดี๋ยวดูนะครับ พอเดินกลับมาปุ๊บ ถ้าไม่มีอะไรเคลื่อนไหว ไฟก็จะดับเองนะครับ นี่ยังติดอยู่เลยนะครับ ดวงละ 69 บาทเองครับ ยังติดอยู่นะครับ เดี๋ยวออกมาก่อน นี่ยังติดอยู่นะครับ อุ๊ย ดับแล้ว เดี๋ยวไปดูหลอดหน้าบ้านครับ ตอนนี้เดี๋ยวพาไปชมหลอดหน้าบ้านนะครับ ไม่รู้ว่าล็อกกุญแจหรือยัง นี่ครับ น่าจะล็อกกุญแจแล้ว เดี๋ยวต้องทำให้มันติดกัน นี่ ติดแล้วครับ นี่ ติดแล้วครับ นี่หนึ่งดวงนะครับ หน้าบ้าน นี่นะครับ ไม่แพงครับ 69 บาท หลอดไฟพลังงานแสงอาทิตย์ครับ ครับ แสงสว่างใช้ได้ครับ โอเคนะครับ แนะนำ